ไข่มดแดงที่แม่ขอยมาวันนี้แอนจะมาทำไข่เจียวหรอยๆกันค่ะเพื่อนๆนอกจากจะร่อยมากๆไข่มดแดงยังให้โปรตีนสูงไขมันต่ำแล้วก็มีแคลอรี่น้อยมากๆมดแดงไซส์ใหญ่แบบนี้เขาจะเรียกว่าไข่แม่เป้งนะคะเป็นไข่ของนางพญามดค่ะเพื่อนๆแอนก็ทำง่ายๆเลยค่ะใส่หอมแดงซอยพริกขี้หนูซอยลงไปแล้ววันนี้ก็จะเจียวไข่ทั้งหมด5ฟองเลยค่ะเพื่อนๆไข่มดแดงที่เอามาทำแบบนี้ต้องลวกให้สุกก่อนนะคะปรุงรสด้วยผงปรุงรสแล้วก็น้ำปลาค่ะจากนั้นก็ตามด้วยพริกไทยป่นเล็กน้อย แล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆไข่มดแดงสามารถเอาไปทำได้หลายเมนูเลยค่ะเพื่อนๆจะเอาไปยำทำลาบเอาไปทำแกงเลียงผักหวานป่าทำต้มยำได้สารพัดเมนูเลยค่ะเพื่อนๆตีไข่แล้วแอนก็จะเพิ่มต้นหอมลงไปด้วยนะคะจากนั้นก็ตีแค่พอเข้ากันก็เตรียมเอาไปทอดได้เลยใครที่ไม่กล้าลองหรือยังไม่เคยลองแอนแนะนำเลยค่ะเพื่อนๆถ้าได้ลองนี่บอกเลยว่าติดใจน้ำมันร้อนก็เทไข่ลงไปได้เลยค่ะไข่เจียววันนี้แบบเครื่องแน่นๆเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆเวลาเจียวให้เพื่อนๆใช้ไฟกลางในการทอดนะคะรอให้ไข่ด้านหลังสุกดีก่อนนะคะถึงจะกลับด้านพอเริ่มสุกดีแล้วก็กลับด้านไข่ได้เลยรสชาติของไข่อ่อนที่เป็นไข่สีขาวเขาก็จะมีรสชาติมันๆนะคะส่วนตัวอ่อนเขาก็จะมีรสชาติมันอมเปรี้ยวนิดๆเป็นอะไรที่ร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆแอนก็จะกลับด้านอีกครั้งหนึ่งนะคะให้ไข่เขาสุกทั่วกันสุกทั่วกันดีแล้วก็เอาไปตักใส่จานเตรียมเสิร์ฟกันเลยเมนูบ้านๆง่ายๆวันนี้ของแอนก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเมนูนี้ได้ข้าวสวยร้อนๆบอกเลยว่าอร่อยจังหู้ค่ะ